เมื่อไหร่ตัวใหม่มันจะมาสักที <laughs> สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ กลับมากับเจ้า Paladins อีกแล้ว <laughs> เล่นจนเบื่อตัวใหม่ไม่มาสักที <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนะมายิงกันแบบปิ้ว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 บ้างก็ไปเล่น Dead by Daylight มาหลายวันละ <laughs> แต่แชมเปี้ยนใหม่ก็ยังไม่มาสักทีอาจจะต้องรอ part อันนี้หมดก่อนเหรอ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย <laughs> เฮ้ยอีกเจ็ดวันเหรอน่าสนใจแสดงว่าอาทิตย์หน้าตัวใหม่น่าจะมาละ เยี่ยมเลย quest หน่อยสิ ดูไปแล้วแหละไม่ทำหรอก <laughs> เป็น damage สองเกม ตัว damage เหรอน่าสนใจ เป็นตัวอะไรดี
Team Deathmatch.
Deathmatch
Select a champion.
อืม ตัว damage deathmatch ต้องเป็นตัว damage ที่แบบยิงเขาแล้วเขาตาย <laughs> ยิงเขาแล้วเขาตายเร็วๆอะตัวอะไรดีอะ แต่คนโอ้โหกด damage มาสามคนแล้วอ่ะเอ้ยกด damage มาสองแล้วอ่ะ น่าจะต้องเล่น support อย่างเสียไม่ได้ แต่ frontline เดททีม deathmatch frontline ไม่ต้องก็ได้มั้ง อ่า sup สองดีกว่า อีกตัวเล่นเป็นตัวอะไรดี sup อีกตัว ถ้าเขากดจีนอส heal จีนอสมันจะไม่ heal มันไม่ burst งั้นเราเอาโกลเบอร์ไปช่วย heal ดีกว่า ไป
Customize your champion.
Grover.
heal โกลเบอร์มัน
The spirits
burst อยู่แล้ว
join me.
heal มันเท่าไหร่นะแปดร้อยฟรูมไปเลย ภาษาอะไรไม่รู้ ปาขวาน ฝั่งนู้นก็ไม่มีแท้งเหมือนกันฮะ ฝั่งนู้นเป็นตัวล้วงสามตัว
It's nice to feel the sunshine yet again.
ตายละ <laughs> กูจะ รอดไหมเนี่ย อืม ฮิวเพิ่ม นี่ว่ะขวานสตัน
Five, four,
ขวานล็อกขาชีพได้ด้วย
three, two, one. And so it begins. The battle is about to begin.
เย็ดเท่ได้แล้ว
Blood.
first blood
Ah, I am return to the shadows. I'm still
โอ้ shit
an awesome sport
หนีเราหนี เรา
in the ground.
<laughs> นายกฉันทำไม ผมลืมซื้อของใช่ไหมเนี่ย <laughs> ชัดเลย เรียกได้ว่าไม่ได้เล่นนานเกินนะ ลืมซื้อ ของ
It's not my time yet.
ให้ป่าไม่โดน โอ้ย
Thank you for your
Enemy double kill.
Hold them fast.
ปลาขวานปลา เฮ้ย
Starlight. Will I?
เอื้อ <laughs> ซื้อของกันลืมซื้อของเดี๋ยวซื้อแล้วกูดาวก่อนจะฮิวบ่อยๆ
Enemy killing spree.
เฮ้ย ปลาไม่โดนเฮ้ย
Grow, little one. Grow!
ฮิว โอ้กูเหรอ <laughs> No one escape the law
I'm here to help.
หมดชีวิตเลย อืม <laughs> Spring has come heal heal เข้าไป ปลาขวานแบบล็อกขา
Now you see
โอ้
my bite. Thank you
ว่า
for your healing.
ไม่โดนไม่โดน ไม่อยากจะจำได้ว่ามันปลาโดนยากขนาด นี้หมอนี่
Enemy killing spree.
เฮ้ยไปดีกว่าเพราะว่าไม่รอด <laughs>
Let the starlight soothe.
ไปแล้ ว ปลาไม่โดนสักที
Enemy killing spree.
โอ้
Make
วิกเตอร์โดนล้วงหลัง ทุกคนต่างโดนล้วงหลัง
Enemy double kill. Enemy rampage.
โอ้ย
Enemy double kill.
เดี๋ยวทำไมมาเกิด
Enemy rampage.
เกิดมาให้เขายิงอย่างนี้เลยเนี่ย
Step into the light.
เกิดอะไรกันนี่ ไม่ชื่อติด
Make life
Enemy
dream.
double kill.
Well, you know. Oh, I will grow.
An enemy is unstoppable.
I'm not ready yet.
ฮิวโอ้ชิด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 
Will I?
โอ้ย
Let the starlight soothe.
นึกว่ามันโหนได้แต่พนันฟอร์ลืมมันโหนได้ทางตรงด้วยว่ะ
Enemy double kill.
โอ้ยยิง ไม่ทัน อ้าปลาขวาไปโดนด้วย
Enemy triple kill.
โอ้ยอย่าทำฉัน อย่าทำต้นไม้ อย่า อย่าฆ่าต้นไม้ เดี๋ยวโลกร้อน โอ้ย ไอ้พวกเวน
Enemy double kill.
<laughs> ไอ้พวกเวน ดูดเลือดมาเลย
Defeat.
อ้าแพ้แล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไวจัง ถึงจะหกนาทีครึ่ง <laughs> สงสัยเขาต้องต่ออีกรอบ แล้วกูได้ shielding พันห้าได้ไงว่าตัวนี้มันมี shield ด้วยเหรอ What What สงสัยต้องต่ออีกรอบ
Siege.
อืม
Choose your champion.
อยากเล่นตัว damage เหรอเล่นอะไรเด็ก อืม นี่แล้วกัน วีล่า
Tyra.
ไทร่าหาวีล่าเลยวะ
Customize your champion.
<laughs> มี skill แล้วบ้างนะ อันนี้เป็นวิ่งเร็วกระสุนไม่จำกัด ulti ปืนกล ระเบิด ระเบิดไฟ มาร์คหัว โอเค
The hunt calls.
โอ้ ฝั่งนู้นมีลงป้อม <laughs> ลงป้อม damage สอง flank หนึ่ง เรา flank สอง damage หนึ่ง heal หนึ่งเหมือนกัน ไอตัวนี้ heal มันเป็นยังไง heal เป็นบ่อเนาะจำไม่ได้ <laughs> มาดัมบ้าไม่เคยเห็นคนเล่นนะ ไอ้ลุงนี่ต้องอัพยิงโล่ยิง ไอ้นี่มายิงถล่มป้อมลุงให้ระเบิดไม่งั้นนี่เป็นปัญหาแน่นอนนะป้อมลุงนี่แสบมาก
I defeated a Gorlock with my bare hands.
อ่า อัน นี้สองชาร์จ
These foes will be of little trouble.
Venture สามชาร์จ Fireball สามสิบคิดได้ไหมคิปเปอร์ได้ไหมคอที่ครับสิบ reduce healing effect โอ้นี่ดีกว่าจะได้ มันทำอะไรได้มัน Hunting Party เปลี่ยน vision มีความ damage against อ๋อจะได้โดน damage แรง เออ เนี่ย มาร์คแทง
Prepare for battle.
เราซื้อ ยิงโล่กับ ยิงของไป โอเค ดีนะไม่เอา Grenade Launcher สามชาร์จมา <laughs> เบาจัด ไม่ใช่เบาดิวงเล็กจัด
Five, four, three, two, one. The battle has begun.
การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ใช่เอ๋ มาร์ค หัว
Had enough?
นี่
My thanks, healer. Help the tank!
An enemy has drawn first blood.
ปัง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  อัพยิงป้อมมาก็ไม่ยิงป้อม อัพมาทำไม โอ้ชิต
Enemy killing spree.
โอ้ยโดนล้วง
I will have my vengeance.
นะฮะ <laughs> ตายโหงกันไป
I seek refuge.
My wounds are healed? Not yet. Nice shot.
มาร์คมาร์คก็ยิง มาร์คก็ยิง ปาระเบิดไฟขึ้นไป มีไหนมาไหนวะเจอเจอเจอ มาร์ค โอ้ชิ
The payload.
โอ้ไม่ตาย
Had enough?
โอ้ปาไฟติด
My thanks, healer. Kneel.
นิว
Give them hell!
นี่
They're behind us!
ยิงยิงไม่ได้เลย
Careful,
เลย
I fight back.
ไปสี่ เคลียร์ป้อมลุงป้อมลุงยิงแรงนะวิละหกร้อยได้ป้อมไฟแล้วนะ ไม่ใช่เบาๆว่าโดนเข้าไปนี่ หนักอยู่นะ เดี๋ยวเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้ไม่รอด ไม่รอด สิบเปอร์เซ็นต์ยิงป้อมมา เคลียร์ <laughs> ยิงโล่แรงอะมาเคลียร์โล่
Once more into the fray.
โล่ลุงหนาอยู่ หัวแทงดีกว่าเนี่ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปมาร์กด้วย ปาระเบิดไป โอ้ไม่โดน
My wounds are healed.
เอ้าแทงไม่มีคนฮิว
Enemy killing spree.
โอ้
Ha!
Enemy double kill.
ไม่มีคนฮิวแทง <laughs> ฮิวอยู่หลัง
I will have my vengeance.
เอ๊ะเขาพิมพ์ sorry ด้วยเขาได้ยินเสียงเรากูเปิดไมค์ค้างเพราะว่าเนี่ย <laughs> ลืมปิดไมค์เหรอ
Burn, monster!
Thirty seconds remaining.
โอ้สิบวิฮะโอ้ย
Give them hell! My thanks, hero.
เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ย
Double kill. Enemy killing spree.
อยู่ในซอกก็โดนระเบิด
Fifteen seconds remaining.
ลูกละแปดร้อยระเบิดโด กด
Once more into the fray.
ใหม่
Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Enemy three kill, two.
ไม่นะ ยิงแรงจัง เอาใหม่เอาใหม่ ตาย eliminate สี่ตายห้ายังแจกเลย อัพนี้ให้สุด เทียโร่เออเอาดูดเลือดมาด้วยแล้วกัน
Ultimate is ready. Group up. From the shadows.
Point spawning in fifteen seconds.
อืม ยันตีกันหมดเลยนะเพื่อนๆเราเพิ่งกดไป
Five, four,
ไม่มี
three, two, one.
ดันไม่ไปนะฮะแทงเข้าไปแล้วฮิวตามไม่ทัน ตามเข้าไปยืนกับแทงเลยดีกว่ามั้งโอ้ย ปาผิด โดนตัว เองนะไฟออก
My wounds are healed? This is our territory! Help the front line!
Enemy killing spree.
เอ้ามาดามบ้าตายโหงไปแล้ว หายละ
Kneel.
ถอยก่อนนะ เดี๋ยวตาย
Killing spree.
ถอยยาวเลย เลือด เลอร์ โอ้ บินมาตอนไหนวะเนี่ย
Fragile.
มาตอนไหนทำไมถึงไม่ได้ยินเสียง
My crusaders should be doing this messy work.
ulti มัน ทำไมถึงไม่ได้ยิน Behold the Dragon Fury
I will have my vengeance.
Stop the payload. Enemy rampage.
Burn, monster!
An enemy is unstoppable.
I will pass judgment.
I cannot.
That was close.
My thanks, healer.
Enemy killing spree.
Death await you all ของเราหรือว่าของเขา
You cannot hide.
เอ้าปาระเบิดติดแล้ว
Enemies above us! There's some fun.
An enemy is unstoppable.
โอ้ ย
Sweet
Enemy is savage.
สู้ไม่ได้เลยอะไรกัน
Once more into the fray.
ทำไมถึงสู้ไม่ได้เลย น่าแปลกนะมีตัวล้วงทั้งสองตัวแต่ damage เขารู้สึกว่าฟรีฟรีเกิดอะไรขึ้น ฝั่งนู้นมีตัวล้วงตัวเดียวผมนี่แทบไม่มีที่ยืน <laughs> ยืนหลังก็แล้วยืนหน้าก็แล้วตาย
Point spawning in fifteen seconds.
หนีไม่พ้นนะให้ตายเถอะ
Five, four, three, two, one.
โอ้โหรับ สับเข้ามาแบบ
I have you now. Give them hell!
Even doing that.
พ้นสายตาเขาเนี่ยอยู่ยากนะ
Kneel.
โอ้ย
Played.
You're welcome, mortal. I will have my vengeance.
Defeat.
แพ้
We will.
ตายเถอะ ขอดูสกอร์หน่อยซิมันเกิดบ้าอะไรขึ้น damage ก็เยอะกันอยู่นี่หว่า ให้ตายเถอะ แพ้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ยโคตรสุดเซ็งเลยขนาดแพ้มันยังแพ้กันเลยโอ้ย ลบทิ้งเลยคลิป <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย